ทำความเคารพพ่อครูพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมนั่งครับ เดี๋ยวเราจะทบทวนความรู้กันสักหน่อยนะครับนี่ครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้าคนเราเนี่ยจะออกไปสำรวจต่างๆ เดินทางข้ามทวีปส่วนใหญ่เขาจะใช้อะไรในการเดินทางครับ
ใช้เรือครับ
ใช้เรือใช่ไหมครับทำไมต้องใช้เรือครับเจเจ
เพราะว่าแต่ก่อนเขาขุดคลองครับ
ขุดคลอง
เยอะครับ
น้ำมันเยอะ
โอ้ขุดคลองลงทะเลเลย
ขุดคลองไม่ให้ฝั่งเขมรพม่าไม่ให้มาโจมตีได้ครับ
มั่วไปแล้วนะ นั่นแหละนะเขาก็ใช้ในการเรือนะครับในการเดินทางข้ามไปสำรวจต่างๆนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับในการเดินเรือนะครับ มันก็จะมีอุปสรรคจะมีเกาะนู่นเกาะนี่อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนในการเดินเส้นทางการเดินเรือถูกต้องไหมนะครับ ซึ่งครั้งก่อนนะครับเราได้ทำการจำลองการเดินเรือข้ามทวีปไปแล้วใช่ไหมครับที่ไปปารีสไปออสเตรเลียพวกนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาใช้ทักษะในการแก้ปัญหากันว่าถ้า เราเนี่ยนะครับไปออกสำรวจเอง เราอาจไปเจออุปสรรคนู่นนี่นั่น เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูนะครับก็มีบอร์ดเกมนะครับมาให้นักเรียนนะครับในการทดสอบดูนะครับว่าเราจะมีการวางแผนนะครับในการเดินเส้นทางเดินเรือเพื่อไปหาสมบัติที่เราต้องการได้อย่างไรนะครับ แจกนะครับ โอเคนะครับคราวนี้เด็กๆนะครับให้หัวหน้ากลุ่มนะครับหยิบนะครับใบนี้ขึ้นมาแล้วจะเป็นกระดานนะครับกระดานเปรียบเสมือนนะครับ ทะเลนะครับเป็นเหมือนเสมือนทะเลนะครับ แต่ละช่องนะก็จะเป็นเหมือนกับเส้นทางหรือว่าคำสั่งให้เราเนี่ยนะครับเดินไปนะครับหรือว่าจะวางอุปสรรค วางสมบัติต่างๆนะครับ คราวนี้นะครับ จะมีแผ่นการ์ดนะครับจะมีแผ่นการ์ดเด็กๆโชว์แผ่นการ์ดขึ้นหน่อยครับโชว์ขึ้นมาหน่อยโอเคนะครับ โอเคนะครับซึ่ง ในแผ่นการ์ดก็จะมีสัตว์ประหลาดหรือว่าอุปสรรคอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรนะครับภูเขาน้ำแข็งภูเขาไฟระเบิดนะครับเกาะต่างๆนะครับบ้านผีสิงต่างๆก็แล้วแต่นะครับมีพายุเฮอริเคนมี คลื่นยักษ์สึนามินะครับมีโจรสลัดไม่คอยปล้นขัดขวางเราอยู่ มีปลาฉลามยักษ์หรือเมกะโลดอนนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับในการเดินทางเราจะต้องใช้เรือใช่ไหมนะครับ เรือที่เราจะใช้เนี่ยมีอยู่4ลำ มีเรือ ขนาดใหญ่เลยนะครับ มีเรือสำเภามีเรือดำน้ำมีเรือชูชีพ การที่เราจะไปหาสมบัติไปเจออุปสรรคต่างๆ เด็กก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าจะ ในกลุ่มเราเนี่ยจะเลือกใช้เรือลำไหนเพื่อให้มันเหมาะสมที่สุดในการออกเดินทางของเรา โอเคนะครับ ทีนี้นะครับในการออกเดินทางจะต้องมีการวางแผนวางเส้นทางการเดินเรือ ซึ่ง ในนี้นะครับก็จะมีโค้ดอยู่นะครับ จะเป็นรหัสจำลองก็คือเป็นรหัสภาพนะครับแล้วก็มีข้อความอยู่นะครับ ซึ่ง forward ก็คือการเดินตรงไปใช่ไหมครับ right เลี้ยวไหน
ขวา
เลี้ยวขวา left ล่ะ
ซ้าย
ซ้ายแล้ว fire ล่ะ
ยิงปืน
ยิงปืนนะคือการยิงปืน การยิงปืนนี้นะครับ จะสามารถทำลายอุปสรรคได้ ถ้าเป็นพวกสัตว์ต่างๆ นี้จะยิงแค่หนึ่งนัด ก็จะสามารถทำลายได้
ให้เม็ดเดียว
แต่ถ้าหากว่าไปเจอ เนี่ย
ขอน้ำแข็ง
ภูเขาน้ำแข็งภูเขาไฟเกาะต่างๆ ยิง3ครั้ง แต่ไปยิงเฮอริเคนได้ไหม ไปยิงคลื่นยักษ์สึนามิได้ไหม ยิงไม่ได้นะยิงไม่ได้ดังนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานนะครับแจกใบงานก่อนนะครับ หัวหน้ากลุ่มออกมารับใบงานครับนะครับได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ในใบงานนะครับในใบงานนี้นะครับก็จะมีคำชี้แจงอยู่นะครับ ซึ่งในนี้นะครับก็จะให้เด็กๆนะครับ ก็จะมีเราต้องมีการวางแผนก่อนว่าเราจะหาสมบัติอย่างไร หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเขียนลำดับขั้นตอนนะครับว่าเราจะเริ่มต้น
เดี๋ยวกูเขียน
นะครับอย่างไรนะครับไปเดินตรงไปอย่างไรเหมือนครั้งก่อนที่เราเคยทำนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วนนั้นอันที่2นะครับการออกแบบอัลกอริทึมพวกนี้นะครับโดยเริ่ม เขียนแผนผังก็คือถ้าเราจะใช้คำว่าเริ่มต้นก็ให้เป็นวงรีใช่ไหมวงรีนะครับแล้วก็ลากลูกศรลงมาเป็นเดินหน้าเดินตรงไปอะไรก็แล้วแต่นะก็ให้เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็เขียนข้อความลงไปประมาณนี้นะตามที่เราได้ออกแบบวางแผนไว้ในกระดานบอร์ดเกมของเรานะครับโอเคนะ คราวนี้นะครับ ให้แต่ละกลุ่มปรึกษากันก่อนว่านะครับจะ ใช้เรืออะไรในการเดินทางครับให้เลือกครับ ปรึกษากันเลยครับเลือกกันเลยครับเลือก ตรงนี้ใช้เรืออะไรครับ
เรือไททานิก
เรือไททานิกทำไมถึงเลือกใช้เรือไททานิกครับ
ทนทานครับ
ทนทาน
แล้วก็หุ้มด้วยเหล็กครับ
หุ้มด้วยเหล็กโอเคนะครับกลุ่มนี้ล่ะเรืออะไร
แต่ผู้สาวว่า
นะ เรือสำเภาทำไมถึงใช้เรือสำเภา
มันไม่เปลืองน้ำมัน
มันไม่เปลืองน้ำมัน เปลืองน้ำมัน สุดยอดเลยเหตุผลก็ดีนะ
มีไม้
มันมีไม้โอเคโอเคมีไม้โอเคครับ
ก็ไม่ไหว เดินทางไวกว่าครับ
โอเคนะคราวนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้แต่ละกลุ่มนะครับ เลือกอุปสรรค กลุ่มละ4อุปสรรคเพื่อจะไปวางอุปสรรคให้กับกลุ่มตรงข้ามครับ ปรึกษากันนะว่าเราจะ เอาอุปสรรคอะไรนะครับไปขัดขวางเพื่อนนะครับ พร้อมหรือยัง พร้อมนะ พร้อมแล้วนะครับส่งตัวแทนไปวางกับดักเพื่อนครับเชิญครับ กลุ่มนี้วางไว้เสร็จแล้วโอ้โหค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับ <laughs> เราจะทำยังไงดี โอ้กลุ่มนี้สุดยอดมากเลยครับยากมาก กลุ่มนี้น้ำตาไหล <laughs> น้ำตาไหลแล้ว โอเคนะครับ คราวนี้หยิบเรือมาให้ครูครับเดี๋ยวครูจะวางเรือให้นะครับ กลุ่มนี้ยัง ใช้เรือสำเภาอยู่ใช่ไหมกลุ่มนี้ใช้เรือไททานิก ครูรักให้โอกาสในการคิดอีกครั้งหนึ่งว่าจะใช้เรืออะไร นะ
มั่นใจบ่
กลุ่มนี้เปลี่ยนใช่ไหม
มันมั่นใจอยู่บ่ เออน่า
กลุ่มนี้ขอเปลี่ยนนะครับจากเรือสำเภากลายเป็นเรือดำน้ำแทนนะครับเพราะว่าดูจากอุปสรรคแล้วน่าจะผ่านคลื่นยักษ์สึนามิกับเฮอริเคนได้ยาก จึงใช้การดำน้ำลงไปโอ้ยหัวใสเว้ยหัวใสเว้ยนะครับนะครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวครูจะวางเรือให้นะครับเป็นการกำหนดว่าเราจะเริ่มต้นที่ไหนและ ให้เราใช้รหัสจำลองหรือ pseudocode เนี่ยนะครับในการเดินเรือเส้นทางไปให้ถึงจุด สมบัติของเราโอเคนะครับ โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วปรึกษากันได้และออกแบบได้ครับผมเชิญ เดี๋ยวครูจะให้ออกมานำเสนอนะครับหน้าห้องเรียนนะครับ
โอ้ my god
กลุ่มไหนจะออกมานำเสนอก่อน กลุ่มนี้หรือว่ากลุ่มนั้น
ไป
เฮ้ยเราต้องด้วยความยุติธรรมออกมาเป่ายิงฉุบกัน ส่งตัวแทนที่คิดว่า แน่ที่สุดในการเป่ายิงฉุบนะครับมาหนึ่งคน ไอ้หัวหน้าบางทีอาจจะไม่เก่งก็ได้เฮ้ยกลุ่มนี้ส่งใครเนี่ยออโต้เปล่า เอามา ออโต้มา ต้องเจอกับนายซันนะ ออโต้เจอกับนายซันนะ ใครแพ้ต้องออกมาก่อน ใครแพ้รอคนแพ้ออกมาก่อนนะ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ออกมาก่อนนะออกมาก่อน
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายธนกรตาเสนครับ
ผมชื่อเด็กชายธนพลธรรมาวัฒน์ครับ
ชื่อกศิลาคาราโอครับ
ผมชื่อเฉลิมพลบัวตาครับ
ผมชื่อณัฐนนท์วรศรีครับ
วันนี้จะมาเสนอเรื่องการเขียนผังงานเส้นทางการเดินเรือด้วย Pseudo Code
โอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนนะครับได้นำเสนอไปเดี๋ยวเรามาช่วยกันเช็คนะครับความถูกต้องว่าที่เพื่อนวางแผนมานะครับเป็นยังไงบ้างเราเห็นต่างอย่างไรนะครับ ตอนแรกนะครับเพื่อนใช้เรือ อะไรเรือไททานิกใช่ไหมนะครับในการเดินทางนะครับเพื่อนบอกว่าเริ่มต้นนะครับให้ เดินให้เลี้ยวซ้ายใช่ไหม90 องศาเรือนี้เลี้ยวซ้าย90 องศาใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็ ใช้คำสั่งเดินหน้ากี่ช่อง 1 2 3 4 5 โอเคหลังจากนั้นก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาจากนั้นก็เดินหน้าอีก2ช่อง1
ห้าช่อง
2เอาทำไมไม่เดิน3ช่องอ่ะ ต้องเดิน3ใช่ไหม เห็นความผิดพลาดแล้วนะครับแล้วก็จะเดินอีกเป็น3ช่องหลังจากนั้นเพื่อนบอกว่ายิงปืนใหญ่3นัดเพื่อทำลาย ภูเขาไฟใช่ไหม ยิง3นัดโอเคครับจากนั้นก็เดินมาอีก1ช่องพบกับสมบัติโอเคนะดังนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้กลุ่มพวกนี้กลุ่มเรานะก็พบปัญหาว่าเราทำผิดพลาดไป1ช่องใช่ไหมก็คือ ตรงนี้แหละนะครับเราเดินมา2ช่องจริงแล้วจะต้องเดินมาให้ครบ3ช่องโอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับไปแก้ไขตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ โอเคส่วน อัลกอริทึมนะครับเป็นผังงานก็ เหมือนกันก็ไปแก้เพิ่มเหมือนกันตรงนี้นะครับโอเคครับตบมือให้เพื่อนด้วยครับกลุ่มนี้ครับเก่งมากนะครับผมครับเชิญกลับเข้ากลุ่มครับ โอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนได้นำเสนอไปเดี๋ยวเรามาเช็คช่วยกันเช็คนะครับตรวจสอบว่าเพื่อนเนี่ยนะครับทำถูกต้องหรือไม่นะครับแล้วก็มีข้อผิดพลาดตรงไหนที่ต้องแก้ไขนะครับ เริ่มต้นนะครับเพื่อนบอกว่าก็ต้องเริ่มต้นนะครับจากนั้นก็เดินหน้ากี่ช่อง1 2 3 4 5 ช่องใช่ไหม เพื่อน5ช่องจากนั้นก็เลี้ยวซ้าย 90 องศาเดินหน้าอีก3ช่อง อันนี้ มันสามารถข้ามพายุได้ใช่ไหมเพราะว่าเราใช้เรือดำน้ำมุดใต้ทะเลไปได้อันนี้ไม่ต้องมีคำสั่งอะไรยากมากมายเลยนะครับแค่ใช้เรือดำน้ำก็ผ่านได้แล้วไปเจอสมบัติเลยสิ้นสุดเลยนะครับ ก็เป็นการวางกับดักที่ง่ายมากนะวางกับดักที่ง่ายมากนะครับ แล้วก็การเขียนอัลกอริทึมนะครับแล้วก็ใช้แผนผังงานนะครับก็ เริ่มจากเริ่มต้นนะครับเดินหน้า5ช่องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย90เดินหน้า3ช่องแล้วก็สิ้นสุดโอเคนะครับหลังจากที่พวกเราได้ออกมานำเสนอแล้วนะครับแล้วก็ หลังจากที่เราได้ช่วยกันนะครับ ในการปรึกษาหารือว่าเราเขียนแผนภาพแผนผังหรือว่าอัลกอริทึมโอเคหรือเปล่านะครับดังนั้นนะครับก็ดูจากการประเมินแล้วนักเรียนก็สามารถทำได้ดีนะครับจากที่ มีการแก้ปัญหานะครับใช้รหัสภาพออกแบบวางแผนสามารถเส้นทางการเดินเรือซึ่งไปตามหาสมบัติได้อย่างถูกต้องนะครับซึ่ง pseudocode มันก็คือนะครับการเป็นรหัสจำลองนั่นแหละนะว่าเราจะมีการดำเนินการอย่างไรแก้ปัญหาอย่างไรเพื่อให้ นะครับไปถึงเป้าหมายแล้วสามารถแก้ไขปัญหานั้นๆได้นะครับซึ่ง อันนี้นะก็จะเป็นเส้นทางการวางแผนการเส้นทางการเดินเรือไปหาสมบัติซึ่งเราสามารถนำมาปรับมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร รู้ไหม และการวางแผนพวกนี้ เราคิดว่าเราสามารถนำมาใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างครับ การวางแผนเนี่ยการเส้นทาง
ได้ทักษะครับ
ทักษะยังไงครับ
ทักษะการเรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงครับ
ใช้ไงครับใช้ยังไง
ใช้ก็
เช่น
เช่นเอา ไปวางแผนในชีวิตจริงครับ
การเดินทางใช่ไหมหรือว่าการที่เราไปเข้าค่าย
เดินทาง
ลูกเสือใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยจะมีการวิธีการผจญภัยอย่างไรใช่ไหมอย่างเช่นที่เราไปเข้าค่ายใช่ไหมครับมัธยมเนี่ยปีแรกเราอาจจะได้ไปผจญภัยฐานต่างๆอาจจะไม่ได้เรียนฐานต่างๆแต่อาจจะวิ่งเข้าไปหาฐานต่างๆให้ได้เข้าฐานได้มากที่สุดอันนี้เป็นต้นนะว่าเราจะมีการเลือกเดินเส้นทางอย่างไรลัดทุ่งลัดหนองกระโดดน้ำข้ามไปก็แล้วแต่นะว่า
จับขี้ควายไป
เราจะมีวิธีการเนี่ยไปหาเข้าฐานนั้นเนี่ยให้ทันเวลาแล้วก็ได้มากที่สุดได้อย่างไรก็เป็นการวางแผนนะครับหรือจะเป็นการเดินทางนะครับเช่นคุณพ่อคุณแม่จะพาเราไปเดินทางไปเที่ยวที่สถานที่ต่างๆไปทะเลไป อะไรล่ะ ไปดูโขงเจียมผาแต้มต่างๆเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราอยากจะไปหลายๆที่แต่เรามีระยะเวลาจำกัดเราจะมีเส้นทางการเดินทางอย่างไรให้มันไปได้มากที่สุดแบบนี้เป็นต้นเราก็ต้องเอาแผนที่มากางใช่ไหมมาศึกษาข้อมูลก่อนว่าเราเนี่ยจะสามารถวางแผนการเดินทางอย่างไรให้มันสามารถ ไปเที่ยวได้หลายที่แล้วก็ภายในเวลาที่เรากำหนดได้โอเคนะครับนี่คือการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ใครมีข้อสงสัย เกี่ยวกับเรื่องการเขียนอัลกอริทึมแล้วก็การใช้รหัสจำลองไหมครับ มีไหม ไม่มีนะมีไหมครับหมู่นี้มีไหม
ไม่ครับ
โอเคนะครับวันนี้คุณก็ขอชื่นชมนะครับว่านักเรียนเนี่ยนะครับได้ทำการออกแบบแล้วก็ให้ความร่วมมือในการจัดการได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ
มีทั้งหมดดู ขอบคุณพ่อครูพร้อมกันค่ะ ขอบคุณครับ
นะครับเอาของอุปกรณ์มาเก็บนะ